ไม่ยังฝากถึงผู้บ่าวไทยป่ะมาจีบสาวลาวเดสาวลาวสดนั่นแหละสาวลาวสดสาวล่าจริงจริงจริงใจป่ะจริงใจหักแท้เป็นยังสดงามขนาดนี้อะเป็นยังสดเออผู้บ่าวผู้บ่าวบ่าวน้อกระซอได้โอ้ยทำไมบ่าว สาวตังคูงสดเนาะมันได้จองมาหาแฟนด้ิซื้อซื่อซื้อชื้อยังื่อเพชรเนสิเพชรแท้เอาละมูมู่ะไื่อสี่น่นปลาใสปลาใสงามแต่น้องปลาใสกับบทตันมีแฟนเนาะสไตล์สาวผู้ชายเท่าไหมากคนสูงเท่าใหรสูงมีน้อย อ๋อมาก้นกาวสูงมีนวดใช่ส่วนสูงเท่าไหร่กรอประมาณร้อยปร้อยหนึ่งรอยห้าสิบอ๋อไม่ปมันคือเสียเสียไปเนาะเอ้จางน้องนี่สุงสูงงอ่อสูงเท่าไหร่5น้องสูงร้อยห้าสิอ๋อน้ำหนักเท่าไหร่สี่สิบสอ๋อสี่สิบสีาปูอ่ะงหนึ่งร้อปลายเนาะแม่นวดเนาะนี่อยู่เนาะ อ๋อชอบชอบผู้บ่าวไทยปะผู้บ่าวใดก็ได้เนาะอ๋อขอให้เอาใจเก่งอย่างเดียวอ๋อแน่นอนอยู่แล้วผู้บ่าวไทยบททำให้ผิดหวังแน่นอนผู้บ่าวไทยผู้บ่าวไทยก็เอาใจเก่งเด้ในเนาะสอบใครดีเนาะเออสอบใครแน่นอนสองสาวสดเด้ไปเดินเล่นๆหน่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาขี่รถซิ่งไปไปเดินเล่นทางอื่นดูแขวงนัน แปลงรงลวงพระบางรวงพระบางขึ้นก้านกึน<อ>้นสั้ผ <c oughs> ู้สาวผู้สาวลวงผูส้สาวลวงพระบางเนาะ <c oughs> อ๋อสดมาได้จากเดือนละเดือนหนึ่งเดือนนึง,นนงอ๋อสดโดนจะไมื่นี้จะออกมาเดินลีนหาคู่เนาะแมนนี่นั่นเหรอ <c oughs> บ้าวซ้ายนาี่ยปล่อยสองสามสดเลยเนี่ยอาม,มุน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 หน่อยอุน่นดีมากนั่นเลยโอ้โหุูนดีบ้างมมุนหน่อยมุนหน่อย น่าเลี้ยบสาวดีมากเลยสองสาวสดเลยเอาแล้วตัวเองอะอยู่อยู่แขวงไงเสียงขวางโอ้ยผู้สาวเสียงขวางสาวเสียงขวางงามแท้จะเป็นเคยเสียงขวางเดยค่าแต่งเท่าไหร่แปดสิบล้านกรีบเหรออ๋อแปดสิบล้านกรีบเนาะค่าแต่งแปดสิบล้านกรีบผู้สาวเสียงขวางเนาะอืบายบายเดี๋ยวหาผู้บ่าวไทยให้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อใหายชดชดมาแล้จากปีละสุดสามเดือนสามเดือนเอาแล้วเราพวกนี้ล่ะเสด็จมายังพูดปีสดงามขระหน่ำนี่เป็นยังสดเออกู้มเบาคุ้มเบาเบานกกระส้วน้โอ้ยทำไมเบาเบาจีบางนเแล้วมีคนใหม่เนาะมีคนใหม่ก็อ่าชอบผู้ชายแนวใดไลฟ์สไตล์สูงเท่าใดร่ชอบผู้ชายสูง หนึ่งร้อยเท่าไรผห้าประมาณนี้เลยผห้ายบุ้งสูงปานไดอ๋อค่อยกรสุงประมาณห้าห้าอ๋อทำไมประสอบผู้ชายสูงมันบดีป่อาผู้ชายสูงหนึ่งหนึ่งรอยแปดสิบเนี่ยนี่ไนี่องงานะจะมักหากมากมากเสอบเลย อ๋อชาวปุ 100, ชัยหนึ่งร้อยหกหกกับสิบห้าเนาะอายุประมาณเท่าไหร่กำลังดีตั้งแต่ก็ได้มันต้องต้องจำเดี๋ยวว่าค่อยผมผมมักเล็กน้อยมักแ็บผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะอายุประมาณจากปีขึ้นขึ้นไปเศร้ <c oughs> าไปเศร้าสองห้าสองห้าสองหกอ๋อแล้วก็ขึ้นถึงเท่าไหร่ประมาณสามห้าลงอ๋อก็ชาวป้ชัย <c oughs> <c oughs> ตั้งแต่65ถึง35เนาะอ๋อกะลังดีชวนสูงก็160ที่ซีพิวแล้วครับฮะชอบชอบชอบซีพิวแบบไหนซีพิวะแมนส่วนใหญ่พัดลมจะบ่มีเลยผูกปุ้ยใส่แบบผิวขาวอ๋อผิวขาวก็ขาวนะไม่ไม่ดังคุณแม่บมมากเคยเด็กอ๋อผิวขาวแล้วบุ๋มมากเคยแล้วสอบหนุ่มไทยไหมครับมียังฝากถึงหนุ่มไทยไหมครับตอนนี้หนุ่มไทยยังสดหลายเด้อชอบเนาะชอบมากเลยเนาะ เราไม่เคยลงภูบาลคนไทยเลยลองดูดีนะชายไทยเ็าเอาใจเก่งมากเลยแมนไม่เคยลงภูบาลไทยลองดูลองดูเดี๋ยวติดติิดตต่อให้ก็เขาทางมาอยู่เลยเขาบอกว่าจะได้แมนอยู่นี่มะแมนอยู่กวงยังอยู่เมืองสิงโอรขวงหัวพัน๋อสาวหัวพันเนาะนางงามขนาดนี้ตอนนี้ยังสุดดีตอนนี้อยากอยากได้ผู้บ่าวไทยอยากลองดูเนาะ ผบ่าไทยก็เอาใจเก่งด้ก็ดูแลดีด้วยลองดูลองดูผู้บ่าวไทยอยู่คนเดียวอ๋อเหรอโดยโดยผู้บ่าวไทยชอบเลยแบบนี้หุ่นดีมากก็หมุนนี่ต้องหมุนนี่ต้องหมุนด้วยต้องหมุนนี่นั่นแหละส่วนส่วนสูงเท่าไหร่สูงมั้มแม่แม่สร้างตอนนั้นเขาจะปาสูงห้าห้าอ๋อห้าห้ากูเนี่ยห่าห้าบ่ มเมนได้ป่ะสร้างรีสอร์ทสูงแฉะอะไรงบกี่ห้าพกพกแะไรพกสามผูสามผูเมียผู้สาวสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักว่ะสี่ห้าสี่หกประมาณนี้อ๋อสี่ห้าสี่หกหุ่นดีมากหุ่นดีขนาดนี้ต้องกินมือจักเตือจะได้หุ่นดีขนาดนี้ไม่กินข้าวอมื้อนึ่นสองข้าว สองคาบอ๋อไม่หนาร่างกายปะบางมือก็ออกบางมืออ๋อไม่หนาหุ่นดีมากเลยแด่ว่าสดแต่สวยสุดเลยเขาจะหมากนอนอ๋อทำไมหมากนอนตุ้ยตุ้ยล่ะอ๋อยิ้มหวานมากเลยสาวหัวพันเนาะสอบออกร่างกายอบามาลินด้วยบ่มีเหรอจริงเหรอ โอ้ยงามขนาดเลยมูอยู่เบาสดมาได้จักปีจักเดือนแล้ว,ว,ลวยังซื้อซ,อซ้อ,ซอยอ,อ๋อยินดีเริจักครับอันเราคนนี้ล่ะซื้อส้อม,อ,อ,มอ๋อเป็นซื้องามแต่นอ้อ,นองซ,อ,ซอยน้องส้มม <laughs> ือขึ้นแต่แสบแต่ซอยแล้วก็ส้มเอาน้องอายุจักจกปีสิบ <18 S 1> <18 S 2> แปดปีเนาะน้องซอยอายุสิบแปดปีเอานอ้องส้มเาอายุจักปีสิบเจ็ดปีเนาะเอาเริ่มจากคนนี้ สูงเท่าไหรไลฟ์สไตล์สูงเท่าไหร่สูงประมาณอยหกสอยหกสิบมัังดีเนาะหอ๋อมักผู้บาสูงปะมาณหนึ่งรก็ดีเนาะน้ำหนักเท่าไหร่มีนาะน้ำหนักประมาณเนผู้ชายหรือู้ผู้ชายผู้ชายน้ำหนักอ๋อห้ สปูซายสูงห่้อยเจน้ำหนัก59เแล้วสีสี่อะพิวะ่ะธรรมดาหรือขาวหรือกลางธรรมดา,ราธรรมดาเนาะ,ะน้องสูงเท่าไหร่แน่แน่น้ำตัวนะ่ะห้าสิบหา้าหรอสูงมากเลยนะดูน้องก็สูงมากเลย,ลยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะอ๋อผู้สาวสูงมากเลย,ลย น้ำหนักเท่าไหร่ผู้สาวห้าสิบสองห้าสิบสองอ๋อสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าน้ำหนักห้าสิบสองอ๋อสาวงามแท้อยู่อยู่แขวงยังผู้สาวยู่โดมไสอู้โดมไซสาวอุดมไสงามแท้ตอนมีแฟนเด้ยังสวดเด้สาวอาุวดมไ <laughs> สเนาะนี่อยากมาเดินลิ้นหาผู้บ่าว แต่ปูบาไปใช้หมดแล้ว mm เ่าหาก็ไม่เห็นสาเอาจากวกนี้มาถึงปกนี้ร้านสไตล์ซาปูบ่าวแนวไหนสูงเท่าไหร่สูง170เบอ๋อมักหมักบาสูง170่ง้อเนาะน้ำหนักเท่าไหร่ประมาณสี่สอ๋อก็มักปูชายสูง170น้ํานำหนักประมาณ59เนาะพอ49ถึงถึง50เนาะ แล้วสีสีพิวล่ะอ๋ขาวก็ได้ดำดัมำก็ดีคือสีคมเเอาไม่ยังฝากถึงผู้ผ,ผู้บาไทยปะไม่ยังฝากถึงผู้เบาอยู่อยู่ฝั่งอุนปะมาชีพชาวเราแน่สด